เพราะนั้นเราต้องใช้ในกลุ่มนักบริหารที่เรามีฐานคติว่าเรารับเข้ามาเพื่อบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซะก่อน ใช้มันให้หมดสาย เมื่อใช้มันหมดสายแล้วมันยังใช้ไม่ได้เพราะเหตุหนึ่งเหตุใดก็ทำโทษครับ พักงานอะไรก็ว่าไปเพื่อที่ให้มันหยุดสายนี้มันหยุดแล้วจึงไปเอาสายบริหารทั่วไป สายบริหารทั่วไปก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งตั้งผอ.กองคลังซึ่งสนิทชิดเชื้อได้อย่างเดียว ก็ไปดูว่าใครอาวุโสกว่าใคร เพราะมันคือระบบมันเป็นเป็นอย่างนั้นก็ไปดูถ้าระบบมันบอกบอกว่าคนช่างเขาอาวุโสกว่าไปแต่งตั้งสายบริหารทั่วไปไปแต่งตั้งคลังก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องดูให้มันสุดสาย ผมไม่ได้ว่าทำไม่ได้นะ ดูทำได้แต่ดูให้มันสุดสาย อำนาจใช้ให้มันสุดสาย พอสุดแล้วไม่ได้ไปใช้สายหนึ่ง สายมันสุดสุดแล้วไม่ได้ก็ไปใช้สายหนึ่งใช้สายหนึ่งสายหนึ่ง นี่เรียกว่าเป็นการตรวจสอบการใช้อำนาจของตัวเราเอง ว่าแม่ตัวเราเองใช้อำเภอใจมากไปกว่าอำนาจหน้าที่ที่เราได้รับมา หลักมีอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง นี่ในกรณีของอำนาจในกรณีที่ไปชี้แจงปปช มาดูเรื่องนะ ไปปปชไปบ่อยจนกระทั่งเขาจะรับโอนไปอยู่ปปชได้รับมั้ง <laughs> ไปบ่อยมาก ปปชเรียกไปถามอย่างนี้ครับว่า จ้างเหมาบริการ กับจ้างพนักงานที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหมือนหรือต่างกันยังไง ทำไมในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันจึงนิยมมาจ้างเหมาบริการมากไปกว่าจ้างพนักงานของรัฐไว้ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าเขาถามอย่างนี้แปลว่าไงครับ แปลว่ามันไปกระทบความคาดหวังคือมีคนร้องไปว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปใช้ช่องทางของการจ้างเหมาบริการมากกว่าใช้ช่องทางของการจ้างแรงงานปกติ หลักคิดก็คืออะไรครับ มาถึงมาดูเรื่องความรอบคอบกันนะครับ เรื่องอำนาจโอเคมีจ้างไปเถอะอยากจะจ้างก็จ้างไป แต่ต้องทำให้เป็นอย่างที่ว่าไม่หมดแล้ว แต่มาพูดประเด็นถึงความรอบคอบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบอกบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องบริการประชาชนในเมื่อพนักงานของรัฐมีไม่เพียงพอ จะทำยังไงได้ ก็จะต้องจ้างคนขึ้นมา เขาก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรก็จ้างสิ ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าหากว่ามันไม่มีเพียงพอจริงๆหลักมันเป็นอย่างนี้ แต่ประเด็นปัญหาคือมันแตกต่างกันอย่างไร เพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนี้ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม แห่ง เอาสองหารดูกว่าครึ่งหนึ่ง ไปนิยมจ้างเหมาบริการ เพราะหลีกงบประมาณส่วนบุคคลที่กำหนดไว้ร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปปชบอกผมว่าเขาหลีก ไม่ใช่ผมพูดเอง บอกเขาบอกว่าเขาหลีก ผมก็บอกว่าถ้าเขาหลีกเขาก็ขี้ฉ้อ เพราะมันหลีกไม่ได้ คำว่าหลีกไม่ได้ผมไม่ได้หมายว่าทำไม่ได้นะครับ ความหมายของผมคือว่าดูให้ดีว่ามันมีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไร นั่นคือความรอบคอบในเชิงยุทธศาสตร์ของคนที่จะบริหารงาน มาจากยุทธศาสตร์ มีแผนการ การจ้างแรงงานกับการจ้างทำของ ผมก็บอกว่ามีลักษณะต่างกัน จากการจ้างเหมาบริการคือการจ้างทำของ เมื่อการจ้างเหมาบริการคือจ้างทำของก็หมายความว่าของชิ้นนั้นคืออะไรทำเสร็จเมื่อไหร่ ภายในระยะเวลาเท่าใด นั่นคือการจ้างทำของใช้คนเท่าไหร่ แต่จ้างแรงงานก็หมายความว่าอยู่คงทนถาวรกับเรา ก็ว่ากันไปตามอันนี้ เพราะฉะนั้นกติกาที่มามันจึงต่างกัน ถ้าจ้างเหมาบริการไปใช้ระเบียบพัสดุ ก็ว่ากันไปเรื่องระเบียบของการจัดซื้อจัดจ้าง ว่าไปถึงการเปิดรับว่ากันไปตามตามหลักการตามเรื่องนั้นไป แต่จ้างแรงงานก็ว่าไปตามกติกาของของขอแล้วมันเกินจะทำยังไง แล้วถ้ามันเกินจะทำยังไง ถ้ามาจ้างตามกติกาของของระเบียบไอ้ว่าด้วยการจ้างแรงงานเนี่ยมันเกินจะทำยังไง เกินก็เกิน ถูกไหมครับ แล้วบริการประชาชนล่ะ บริการประชาชนแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่บริการจำเป็นกับกลุ่มหนึ่งที่บริการตัวเอง ถ้าบริการตัวเองเขาถึงบอกว่าการจ้างเหมาบริการมีระเบียบตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด เป็นหนังสือสั่งการขอโทษไม่ใช่ระเบียบ กำหนดว่าลักษณะใดบ้างที่สามารถจะจ้างเหมาบริการได้ ก็อย่างเก่งก็ยาม อย่างเก่งก็คนทำความสะอาด มันก็ไม่สามารถที่จะไปจ้างอะไรที่มันเชิงจะผูกพันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบกับประชาชนเป็นภาพกว้างได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะสมมุติว่าจะเอาคนมาทำงาน มันจึงเป็นอยู่ที่เราพร้อมในตำแหน่ง เราพร้อมที่จะทำงานนั้นแล้วยัง มีคนเขาถามผมหลายที่บอกว่า ทุกวันนี้สอนเด็กจ้างเหมาบริการบอกมันจ้างได้เหรอหมอจ้างเหมาบริการสอนเด็ก มันไม่ใช่ necessary เพราะมันต้องผูกพันในฐานะที่เราดูแลการศึกษาภาคบังคับหรือก่อนไปเรียน เพราะฉะนั้นการสร้างลักษณะนี้การจ้างลักษณะนี้มันต้องอาศัยความชำนิชำนาญเป็นพิเศษที่ต้องผูกพันในเชิงวินัยกับเรา เขาก็บอกว่า ก็จ้างมาโดยตลอด เมื่อจ้างมาโดยตลอด เมื่อเกิดปัญหาจะเอาเขาออกก็ไม่ได้ ผมก็เลยตอบกลับไปครับว่า ก็แสดงว่าผิดมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ของเรามันคลาดตั้งแต่ต้น ตอนนี้ต้องมาพูดถึงทางแก้ปัญหา ไม่ได้มาบอกว่าทำไม่ได้เพราะอะไร แต่ณวันนี้มันต้องมาพูดว่าแก้ปัญหาอย่างไร นี่คือตัวอย่างที่ทางปปช.เรียกไป ผมก็ถามรายละเอียดบอกว่าเล่าให้ฟังสิครับว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไร เขาก็เล่าให้ฟังว่า เพราะข้าราชการเพราะพนักงานคนนี้ครับทำงานอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมานาน แต่คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยไม่ได้ เสียดาย เพราะก็ทำงานดี เมื่อคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งไม่ได้ ไม่รู้จะเอาไปลงไปในตำแหน่งไหน ก็ไปใช้วิธีการจ้างเหมาบริการ ผมก็เลยถามเขาบอกว่าหลังจากฟังผมอธิบายเรื่องการจ้างเหมาบริการกับการจ้างแรงงานว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรแล้วคิดว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนี้จะได้รับโทษฐานใด เขาก็บอกว่าถ้าฟังอย่างนี้ก็แสดงว่าจบศพไม่สวยเขาว่างั้น ผมก็น้อยใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือความเข้าใจที่เรามักจะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดพอมาถึงวันนี้ปัญหามันบานปลาย ก็เริ่มเรียกร้องว่าช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ประเด็นคือความรอบคอบ แต่ถ้าสมมติว่า หลายๆคนก็บอกว่าไอ้นั่นมันต้นน้ำฉันมันกลางน้ำหรือปลายน้ำก็สุดแท้อันนั้นมาแก้ปัญหาด้วยกันมาแก้ปัญหาด้วยกัน นี่ย้อนกลับไปเรื่องของปปช เมื่อวาน ก่อนมาก็มีการประชุมกันครับ เข้าไปหาคณะกรรมการ มาพูดถึงในเรื่องของ ความคาดหวังแล้วอำนาจแล้วนะครับความรอบคอบอีกเรื่องนึงครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งครับ มีปลัดในระดับเจ็ด วันดีคืนดีปลัดในตำแหน่งระดับเจ็ดก็ว่างลง ตัวเองก็สรรหาปลัดระดับเจ็ด ก็สรรหาไม่ได้เป็นระยะเวลาประมาณสองปี สรรหาไม่ได้ ถึงรอบก็สรรหา เพราะฉะนั้นทางออกเมื่อสรรหาไม่ได้ก็ตัวเองกลัวว่าตัวเองจะผิดด้วยกลัวว่าอะไรด้วยก็ตามเนี่ยกลัวจะแก้ปัญหาก็แก้ปัญหาเชิงยุทธศาสตร์ ก็เลยเสนอไปยังกกลางว่า ขอลดตำแหน่งจากปลัดเจ็ดลงมาเป็นปลัดหกจะทำได้ไหมอาเชิญครับลองวิพากษ์กันดูครับ หาทางแก้หาทาง ปลัดหกปลัดเจ็ดตัวนี้หนาวเลยใช่ไหมครับวันดีคืนดีเขาจะลดเลย
มันมีกฎหมายเกี่ยวกับ
เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าความคาดหวังของคนที่เป็นปลัดตอนนี้จะเป็นปลัดแปดกรณีพิเศษนี่ออกไหมครับ
มาแต่บริหารให้รถบ่ได้มันเป็นจั่ง
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นปลัดแปดกรณีพิเศษแต่ทำงานเท่ากับปลัด ซี สาม ทำไงอ่ะ ไม่ต้องลดลงมาเลย อันนี้ผมพูดจริงนะครับในฐานะที่อยู่กันทั้งสองฝ่ายนี่แหละทั้งฝ่ายนายกทั้งฝ่ายปลัดก็ลองดูครับ เขาก็เสนอไปบอกว่าสรรหาไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดเมื่อสรรหาไม่ได้ก็ใช้วิธีลดสี่ ปลัดก็เป็นหกพอ ถามว่านายกเสนอไปนั้น มีเหตุมีผลเพียงพอที่จะลดลงมาได้ไหมเชิญครับเชิญ ไม่ต้องมองหน้าผมไม่ได้คำตอบเดี๋ยวผมกำลังหาข่าวให้อยู่เชิญนะเชิญคุยกันครับ